หาจุดยืนของตัวเองและชัดเจนว่าเราต้องการทำอะไร ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะไขว่คว้าทุกอย่างที่คนอื่นบอกว่าทำเราได้เงิน หรือเราเห็นใครทำอะไรแล้วได้เงิน สิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ แต่มันคือการไล่ล่า ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้รักสิ่งนั้นไม่ได้ชอบสิ่งนั้นเลย เวลาที่ลงมือทำก็จะลงมือทำไปแบบฝืนๆ ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้น ทำด้วยความเบื่อหน่าย ด้วยความเครียด กลัว กังวล กดดัน ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ จะไม่เกิดขึ้นในสภาวะแบบนี้แน่นอนค่ะ และเงินก็จะไม่มา ทำให้คนที่ทำอาชีพเดียวกัน จึงมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จ และก็ไม่สำเร็จในอาชีพนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราหลงไหล เราจะอยู่ในสภาวะของความสุข ซึ่งเป็นพลังงานในระดับที่สูง และเงินจะมาเมื่อเราอยู่ในสภาวะแบบนี้ เราได้เป็นตัวของเราเอง สิ่งนี้จะไม่มีใครทำแทนเราได้ เราจะกลายเป็นตัวจริงในสิ่งที่เราทำค่ะ ทุกคนล้วนมีสิ่งนี้ในตัวเอง และลูกค้าก็ต้องการเจอตัวจริงเท่านั้น ทันทีที่เราได้เจอตัวเอง ใจเราจะอยู่เหนือเงิน เงินจะมาเยอะมากก็ต่อเมื่อใจเราอยู่เหนือเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเราไม่ได้อยู่ในภายนอกเลยค่ะ